อ้าว
ค่ะเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยมีหลากหลายคอนเสิร์ตเลย อีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่โอ้โหเลิศมากๆเลย คอนเสิร์ตน้องโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ Where is Love บอกเลยนะคะว่าคอนเสิร์ตนี้ใหญ่จัดเต็ม ใครๆที่ไม่เคยเห็นน้องโตเต้น งานนี้เนี่ยน้องโตโอ้โหเห็นไหม เปียโนแล้วก็
อืมนึกว่ากลอง
โอ้โห
นี
สุดพลังอ่ะ
โอ้
สุดพ่ลังโตอ่ะ
โอ้
โอ้
Super rock super rock
เห็นแค่ภาพยังอยากไปดูเลยอะค่ะ พูดได้คำเดียวเลยว่าเด็ดสุดๆ
ฮะ
แล้วก็แขกรับเชิญเนี่ยนะคะ โอ้โห เลิศเหมือนกัน คนแรกเลย สาวมั่นใจเกินร้อย หุ่นไม่เป็น
ใคร
อ๋ออันนี้ก่อน
อุปสรรค
อันนี้
นี่ไม่ใช่สาว
อันนี้
อ้าวอันนี้ก่อนเหรอ
มั่นนะคะ
นิชคุณ
เนี่ยชิคุณ
ค่ะ
ทำอะไรก็เท่เนาะ
ใช
ห่ล่อมากอะ
ใครอ่ะ
นี่ชิคุณ
2PM ไงคะ
2PM อะค่ะ หนุ่มไทยที่ดังในเกาหลี
เกาหลีค่ะ
ชอบมากเลยอ่ะ เคยบอกว่าถ้ามีลูกมันถ้าเป็นแฟนไม่ทันแล้วไง ถ้ามีลูกขอหน้าตาแบบนี้
อยากมีลูกแบบนี้เลยโอ้โห อาม่า
ไม่คิดไกลไปหน่อยอ่ะ
ถ้าเป็นแฟนไม่ทันแล้วพี่ยุทธจะพูดอ้อล้อเขาว่าไม่ทันเลยว่าขอเป็นว่าถ้ามีลูกแต่หน้าตาอย่างนี้
อ่า
น่ารักมากเลยอะแล้วก็เก่งด้วย ชอบมาก โอ้โห เห็นไหม อยากไปดูเลยอ่ะ แค่นี้นะนี่สาวมั่นใจเกินร้อย
แล้วเนี่ย
หุ่นไม่เป็นอุปสรรคเห็นไหมทาทาเขาเต้นสะบัดเหมือนเดิม
โดนโตหอมแก้มด้วยน่ะ
ใช่ ดูภาพมาใช่ไหม
ป้าครูอะค่ะโดนหอมไปเลย
ดูสิ โอ้โห
นี่
ท่าเขาเนาะ โยกย้ายนิดหน่อย ดู
โอ้โห
นั่นแหละ แล้วคน สองคนที่เด็ดๆแล้วก็มีอีกหนึ่งคน
ค่ะ
ใคร
เป็นหนุ่ม ที่
นี่ไง
<laughs> ตอนหนุ่มเป็นหนุ่มที่รักหนุ่มไปแล้วตอนนี้ อาทิตย์
อ๋อที่กำลังฮือ่ฮากันอยู่ใช่ไหมแต่ผมว่าก็ไม่เป็นไรอ่ะสังคมไทยสมัยนี้
ใช ใช่ค่ะ ตอนนี้เนาะขอให้เป็นคนดีโอ้เต้นบัลเล่ต์โชว์นะ
ก็เลย
น่ารักอ่ะ
โอ้ยลุกเปลี่ยนเลย
ใช่ คือข่าว
โอ้โห
ให้มันรู้ เห็นว่าตอนยืนแถลงข่าว
สุดยอดอ่ะ
ก็ยืนข้างๆโตด้วยใช่ไหม
โต อ๋อ
วันที่แถลงข่าวตอนแรกเลยอะค่ะ
เหรอคะ
อืม
ดูสิ แต่ว่า เขาก็บอกเขาไม่ได้ปิดบังอะเนาะ
ไม่มีใครถาม
ทำ มันไม่มีใครถามเขาเอง แต่ว่าตอนแรกนักข่าวเราเนี่ยโทรไปจะขอ
แต่
โอ้โห
สัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
นี่
หุ่นเขาเซ็กซี่มากเลยเนาะ
คือเป็นเกย์สมัยนี้ปกติ
ใช่ปกติ
เป็นไม่ต้องคิด
แต่ว่าเขาบอกว่า
เยอะแต่เขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วดิ
เขาไม่ซีเรียสเขาบอกเขาห่วงความรู้สึกคุณแม่มากกว่า
อ๋อคุณแม่คุณแม่
คุณกลัวคุณแม่อยากคุณแม่รู้นะคะแต่ว่ากลัวว่าอุ้ยคนพูดจาอะไรกันไปแต่ว่าตอนนี้พอ เหมือน เปิดตัวแล้ว เขาก็บอกว่าก็ทุกคนก็ยอมรับแล้วก็ดูในคอนเสิร์ตนี้นะโอ้โหกรี๊ดพูดอะไรมาก็กรี๊ด มีภาพมาให้ดูด้วยเดี๋ยวดูนะม
มีเสียงไหมนะอยากฟังนะเนี่ย
ี
ขอบคุณโตมากที่ชวนครับ ครับ นึกว่าจะ cancel แล้ว คือ หลังจากข่าวออกไปคิดว่าคงจะต้องนอนอยู่บ้านสักระยะ ดีใจแต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ นอกจากเป็นเกย์แล้วก็เป็นหวัดด้วย โตมีอะไรจะเปิดกับแฟนๆไหมฮะ
ตัวเองไงไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราใกล้ๆเราได้เรา ไม่ติด คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าถามขนาดนั้น เราเป็นคนเปิดเผยไง เราถามก็ตอบ คือที่ผ่านมาไม่มีใครถามใช่ไหมคือก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เป็นคน เก็บกดอะไรอ่ะแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่า ก่อนหน้านี้มีคนถามก็จะตอบแต่เพิ่งมาถามวันซ้อมคอนเสิร์ตโตนะครับ ก็เลยได้ตอบวันนั้น
เออโตยืนอยู่ในเฟรมด้วยเนี่ย โอ้เออ
นี่ฮะ
ถ้าเรา
เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาไม่ได้ปิด
เนาะ ใช่ก็ไม่มีใครถามเอง
แต่ไม่ถามเอง ไบร์ทถามพี่หน่อยสิ
พี่หนุ่ยคะ
พี่มีอะไรจะเปิดไหมคะพี่
เป็นไงคะพี่
ผมพูดไม่ออกเลยไม่ได้พี่ไม่ได้เปิดเผยอย่างพี่เบนเขาด้วย
ถามพี่ก็ได้
พี่ยุทธล่ะคะ
ไม่ได้เป็น
อ่า
เอาไม่เป็นอะไรคุณเอกราช
อะไร มันจะต้องตอบทำไม
แล้วเป็นก็ไม่
เออทำไม
เรื่องพวก
เป็นไร
มันต้องนั่นน่ะสิพี่ตอบอย่างพี่ยุทธมันยาก
นี้
บอกไม่ได้เป็นใครจะไม่ได้เป็นพี่ยุทธบอกเลยไม่ได้
ตรงไหน พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยแต่มีภาพผมไปดูในหนังสืออะไรเป็นภาพโอ้ยกอดเลยสอดเสื้อ
เป็น ไม่ได้เป็น ค่ะ อ๋อกับแฟน
ไม่แต่คุณเบนนี่เขาร้องเพลงเก่งขนาดนี้ไม่เห็นต้องแคร์อะไรแล้วผมว่าเขามีความสุขด้วยเขาได้เปิดเผยแล้วก็
ใช่
ใช่คือเปิดมันสบายใจ
สบายใจนะ
ใช่
โอ้ย
ก็มี
โอ้ยโอ้ย
อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัว
โอ้
ขนลุกสู้โอ้โห
อยากเหลือไว้ให้ใครได้ยิน
คนรู้เพราะใช่ไหมคะหรือไม่อยากฟัง
ข้ามเลยข้ามไปข่าวต่อไป
โอ้
เมื่อกี้แน่ใจนะว่าพูดความจริงเมื่อกี้เนี้ย
พี่เปิดเถอะพี่
ทำไม
เมื่อกี้บ่นใช่ไหมบ่นว่า
ไม่ละ
ก็ร้อง
เจ็บใช่ไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยผิดตรงไหนอะ
ไว้ต้องร้องอุ๊ยอุ๊ยแล้วมั้งเนี่ย
โอ๊ย
อ่ะต่อ